สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจินนี่จะพาทุกคนมาทำอาหารกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อาหารที่จินนี่จะทำนั่นก็คืออาหารเสฉวนค่ะ เป็นอาหารเสฉวนที่คนญี่ปุ่นชื่นชอบมากเลยนะคะ นั่นก็คือมาโบโทฟุนั่นเองนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยจะทำในสไตล์ของเสฉวน original นะคะ แล้วก็ผสม mix กับคนไทยนะคะ แล้วลองมาดูนะคะว่าอาหารรสชาติหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงค่ะ ไปดูกันเลย โอเค เรามาดูส่วนผสมนะคะ ที่จะทำมาโบโทฟุนะคะหนึ่งนะคะ ก็คือจะต้องมีพระเอกของเราเลยนะคะ อันนี้เรียกว่าโต้ปันเจียงนะคะ หรือว่าพริกเสฉวน เอ่อ เป็นเต้าเจี้ยวพริกเสฉวนนะคะ ตัวนี้นะคะ หาซื้อได้ที่ เอ่อ ตลาดเก่าที่เหล่าตักลักนะคะ มีร้านที่ขายของที่แบบนำเข้าจากประเทศจีนนะคะ โต้ปันเจียงตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปไว้ให้ดูใน ตัวที่เป็นคอมเมนต์แล้วกันนะคะ ต่อมาจะเป็นพริกหอมค่ะ พริกหอมหรือว่าพริกเสฉวนค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ที่ถ้าคนไทยเขาจะมาทำกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ ตัวนี้ค่ะ พริกหอมนะคะ ตัวนี้นำไปคั่วนะคะ คั่วให้มันแบบว่า ออพอมีน้ำมันออกมานิดหน่อยนะคะ แล้วก็เอาไปตำตำให้มันละเอียดเป็นผงๆแบบนี้นะคะ โอเค ต่อมานะคะก็จะเป็น ขิง แล้วก็จะเป็น เหล้าจีนค่ะ โชยุนะคะ นิดหน่อยนะคะ น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะเป็นขึ้นช่ายนะคะ ที่เอาไว้โรยหน้า แล้วก็พริกระฆัง พริก พริกระฆังสีแดงนะคะ เอาไว้ทำให้มันมีสีสันสวยงามนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำ น้ำแป้งมัน นะคะ แล้วก็เป็นเต้าหู้ค่ะ เต้าหู้ตัวนี้ใช้เต้าหู้คินุนะคะ เต้าหู้คินุจะเป็นได้ได้ feel ที่แบบว่าเป็นนิ่มๆนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็น omnipork นะคะ ที่เป็นหมูบดเจหรือหมูสับเจนะคะ ก็ถ้าสนใจนะคะ ก็ลองทักเข้ามาในเพจหรือว่า ไลน์ก็ที่ ไลน์ แอดก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำนะคะ มาโบโทฟุนะคะ หนึ่งก็คือเรา warm เตาให้มันร้อนๆก่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันงานะคะ น้ำมันงา หลังจากที่เราใส่น้ำมันงาแล้วนะคะ เราก็จะ เจียวขิงนะคะ ขิงเลย หลังจากที่เราเจียวขิงนะคะ เจียวขิงให้มันหอมหน่อยนะคะ พอขิงเขาเริ่มหอมนะคะ เราก็จะใส่ ตัวที่เป็น omnipork นะคะ วันนี้เราจะทำเยอะหน่อยนะคะ เราทำให้หมดเลยแล้วกัน เอาให้เข้ากันนะคะ พอมันสุกเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีนิดหนึ่งนะคะ หอมกลิ่นก็หอมแล้วนะคะ กลิ่นหอมมาแล้วนะคะ อืม เต้าเจี้ยวพริกนะคะ หรือว่าโต้ปันเจี้ยงนะคะ อันนี้เราตวงไว้ประมาณสองช้อนครึ่งนะคะ ถึงสามช้อน เพราะว่าวันนี้เราทำเยอะนะคะ ตัวของเขาเนี่ยมันจะเค็มอยู่แล้วนะคะ พอหลังจากที่เราผัดไปได้สักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะใส่ตัวที่เป็น เอ่อ พริก พริกระฆังนะคะ ซอยเล็กนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันให้กับเขานะคะ ก็ใส่ก่อนที่จะให้เขาสุก ที่เราใส่เขาแล้วนะคะ ก็เราตี โชยุเนี่ยใส่แค่ประมาณช้อนเดียวก็พอนะคะ เพราะว่าตัวอันนี้มันเค็มอยู่แล้วนะคะ ต่อมาก็จะเป็นใส่น้ำตาลนะคะ ก็ประมาณช้อนหนึ่งนะคะ ผัดต่อไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำ หลังจากที่เราใส่น้ำแล้วเราก็เพิ่ม เพิ่มไฟขึ้นมาแรงได้หน่อยนะคะ วันนี้ น้องเขาหั่นเต้าหู้เล็กมากไปหน่อยนะ เราใส่เต้าหู้เราก็คนอย่างเบามือเนาะ วันนี้เราจะทำเยอะหน่อยแล้วกันนะคะ ทำทีเดียวก็กินทั้งบ้านเลย นี่เราใส่เต้าหู้อยู่ที่สองแพ็ค เต้าหู้นี้เป็นเต้าหู้คิดนะคะ น้ำพยายามไม่ต้องเอาลงไป เราก็ คนไปสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเขาจะเดือดขึ้นมา นี่เขาจะเดือดแล้วนะคะ เราจะใส่ น้ำมันโรยหน้านิดนึงให้เขาดูสวยๆ น้ำมันก็จะอยู่ใน โต๊ะปันเจี้ยงตัวนี้นะคะ น้ำมัน เราก็จะใส่ตัว พริกหอม ตัวนี้นะคะ ถ้าใส่เยอะชาเยอะนะคะ ถ้าชอบชาชา แบบ หม่าล่านิดนึงนะคะ ก็ใส่เข้าไป ใส่หมดเลย เราจะใส่ตัวที่เป็นโรยหน้า ใส่ลงไปก่อนส่วนหนึ่งนะคะ แล้วเก็บเอาไว้ส่วนหนึ่งเอาไว้โรย สีสันเขาก็จะ ตัวนี้อย่าลืมนะคะ สุดท้ายแล้วเราจะต้องใส่น้ำแป้งด้วย รอแป้งสุกนะคะ ความเหนียวมาแล้วนะคะ ความเหนียว ไปจัดจานกันนะคะ โอเคค่ะ โอเค นี่นะคะ หน้าตาที่เสร็จแล้วนะคะ เอ่อ เทมากไม่ได้นะคะ เดี๋ยวหกนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปลองชิมกันเลยนะคะ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ เราก็ต้องใช้ช้อนกลางนะคะ มาโบโทฟุเนี่ยนะคะ กินที่อร่อยที่สุดก็คือกินกับข้าวร้อนๆนะคะ ข้าวสวยร้อนๆ โอเค ลองชิมกันเลยค่ะ ตัว วันนี้นะคะ ก็จะใส่แบบพริกระฆังเข้าไปด้วยนะคะ เพราะชอบกินพริกระฆัง แล้วทำให้สีสันสวยงามขึ้นนะคะ อืม พอดีค่ะ กินกับข้าวแล้วอร่อยมาก แล้วก็มีความ ชาๆลิ้นของพริกเสฉวนนะคะ หรือว่าพริกหอมนะคะ คือคำเดียวอ่ะ มัน มันไม่ค่อยรู้ไงคะ ไม่ใช่อะไรหรอก แต่มันอร่อยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำทานกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไว้มาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ส่วนเมนูหน้าจะเป็นอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวไว้ค่อยติดตามกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่ดูคลิปจบแล้ว ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเจนนี่ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย